วิธีส่งไฟล์ระหว่าง iPhone มาที่เจ้าตัว macbook นะฮะ เป็นวิธีการส่งไฟล์ที่แบบอย่างเร็วเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพหรือว่าไฟล์วิดีโอ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าพี่ใช้วิธีอะไร ขั้นตอนแรกก็ให้มาที่ iPhone นะฮะ แล้วก็ไปที่ตรงตั้งค่า จากนั้นก็เลือกทั่วไป แล้วก็ให้เลือก airdrop นะฮะสำหรับ airdrop ก็จะมีให้เลือก 3 แบบสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะให้เลือกแบบที่ 2 นะคะให้เลือกเฉพาะรายชื่อ จากนั้นก็ให้กดเปิดใช้งานนะคะสำหรับขั้นตอนที่ 2 ก็ให้เข้ามาเลือกไฟล์รูปหรือว่าเป็นไฟล์คลิปนะคะเพื่อที่จะแชร์ไปยังเครื่อง macbook นะคะเลือกเสร็จแล้วก็ให้กดตรงไอคอนแชร์นะคะจากนั้นก็ให้แตะที่ตรง airdrop หนึ่งครั้งนะคะหลังจากแตะแล้วก็ให้เลือกตรงชื่อที่เราต้องการที่จะแชร์ไปนะฮะแล้วก็ให้กดหนึ่งครั้งนะฮะสังเกตเห็นว่าตอนนี้กำลังที่จะส่งไฟล์จากเครื่อง iPhone ไปที่ macbook นะฮะ แค่นี้เห็นไหมฮะแป๊บเดียวก็ส่งไฟล์วิดีโอมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
สำหรับคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆชอบก็กด save กดแชร์กดใจได้เลยนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรไงก็เมนถามได้เลยนะคะ